ก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอคลิป อันที่2นะครับต่อจากคราวที่แล้วซึ่งเป็นเทคนิคของการ integrate ซึ่งคราวที่แล้วเป็น integration by parts นะครับการ integrate ทีละส่วนนะวันนี้เราก็จะมา เทคนิคของนะครับ การแยกเศษส่วนย่อยนะครับการแยกเศษส่วนย่อย นะครับเศษส่วนย่อยก็คือ partial fractions นะครับ เทคนิคนี้ก็คือเทคนิคในการที่เราจะจัดการ integrate ของฟังก์ชันตรรกยะนะครับฟังก์ชันตรรกยะก็คือฟังก์ชันคือเราต้องการ integrate ฟังก์ชันที่อยู่รูปของ px ส่วน qx นะครับโดยที่ px กับ qx นั้นเป็นพหุนาม นะครับพหุนาม ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะ integrate x กำลัง4ลบ 4x กำลัง2บวก x บวก1นะครับส่วนด้วย อย่างเช่น x กำลัง2ลบ4นะครับตัวนี้เราจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะอยู่รูปของพหุนามส่วนพหุนามนะครับทีนี้เราก็ สิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือขั้นแรกนะเราก็จะเขียนนะครับเขียน px ส่วน qx นะครับก็คือทำการหารยาว นะถ้าเกิดดีกรีของตัวเศษนะครับมากกว่าหรือเท่ากับดีกรีของตัวส่วนเราก็สามารถทำการหารยาวได้นะครับมันก็จะสามารถเขียนในรูปของ ax นะครับบวกกับ bx นะครับแล้วก็ส่วน qx นะครับถ้าตัวนี้เขียนออกมาแล้ว ax ก็เป็น polynomial นะครับเป็นพหุนาม นะครับแล้วก็ bx เป็นพหุนามนะแต่ว่า degree ของ bx ตัวนี้นะครับก็จะน้อยกว่า degree ของ qx นะครับก็คือเราหารยาวก็จะอยู่ในฟอร์มนี้ได้นะครับแล้วสิ่งที่เราต้องการก็คือเราก็จะ integrate นะครับเพราะฉะนั้น integrate px ส่วน qx ก็จะกลายเป็น integrate ax บวกกับ integrate bx ส่วน qx นะ integrate ตัวแรกนะครับ integrate bx ตัวนี้ง่ายเพราะเรา integrate ได้นะครับต่อมาที่เราจัดการก็คือ integrate bx ส่วน qx นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง ทำอย่างไรนะครับถึงจะรู้ว่า integrate bx ส่วน qx นั้นมีวิธีการจัดการกับมันยังไงแต่ว่าเรารู้ว่าดีกรีของเศษน้อยกว่าดีกรีของส่วนนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการแยกเศษส่วนย่อย นะครับแยกเศษส่วนย่อย เพื่อที่จะจัดการกับ integrate ให้ได้ ง่ายขึ้นนะครับทีนี้ เรามาดูนะครับว่า bx ส่วน qx เนี่ยนะมันจัดการได้ง่ายขึ้นอย่างไรนะครับ ประเด็นก็คือพอ bx ส่วน qx ที่เราจะดูนะ สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องพยายาม factor นะครับก็คือแยกตัวประกอบ พหุนามตัวส่วนนะครับทีนี้เราก็จะใช้สมบัติที่ สำคัญนะครับของพหุนามที่มี สัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงนะครับซึ่ง เวลาสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงเนี่ย มันมีทฤษฎีบทนะครับใน พีชคณิตนะครับที่บอกว่าถ้าเกิดมีพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ พวกเราน่าจะรู้จักจำนวนเชิงซ้อนสมัยเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับเราสามารถแยกตัวประกอบ factor ออกมาเป็นพหุนามดีกรี1ได้เสมอนะครับ อย่างเช่น x กำลัง2บวก1นะครับแล้วก็แยกมาเป็น x ลบ i คูณกับ x บวก i นะครับเราใช้จำนวนเชิงซ้อนช่วยนะครับพหุนามกำลัง3ก็แยก factor ออกมาเป็นดีกรีแต่ละดีกรีเป็นดีกรี1ได้หมดเลยนะครับแยกเป็น linear factor ได้นะครับ เป็นตัวประกอบเชิงเส้นได้หมดเลยนะครับทีนี้ พอมันเป็นจำนวนจริงสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงแน่นอนถ้าเราแยก factor เป็น x ลบ i กับ x บวก i ก็ไม่ใช่ i ไม่ใช่จำนวนจริงนะครับแต่ว่านะครับมันสามารถคูณกันแล้วสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงเนี่ยนะไอตัว จำนวนเชิงซ้อน a บวก bi เนี่ยมันต้องจับคู่กับนะครับอีกรากหนึ่งต้องมี a ลบ bi ด้วยนะครับมันถึงจะคูณออกมาเป็น สัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เวลาเรา factor พหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงเนี่ยมัน factor ได้นะครับ ไม่เป็น linear factor นะครับก็เป็น quadratic factor นะครับก็คือ factor ที่เป็นกำลังสองนะครับมันอาจจะมีเทอมนี้เหลืออยู่ซึ่ง factor เป็นจำนวนจริงไม่ได้ นะครับ factor เป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงไม่ได้นะครับเราก็ติดไว้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมี factor เป็น x ลบ a 1นะครับอาจจะมีจำนวน x ลบ a 1อยู่หลายเทอมก็ได้นะอาจจะเป็น m 1นะครับแล้วก็ x ลบ a k ถึงกำลัง mk นะจากนั้นก็จะมี factor ที่เป็น degree 2นะครับที่มันแยก factor ต่อเป็น degree 1ไม่ได้ นะครับก็จะอยู่ในรูปของ อัลฟา 2x กำลัง2นะครับบวกอัลฟา 1x แล้วก็บวกอัลฟา0เป็นต้นนะครับเบต้า 2x กำลัง2บวกเบต้า 1x แล้วก็บวกเบต้า0นะครับก็คือ factor ที่เป็นกำลัง2นะครับแกมมา 2x กำลัง2บวกแกมมา 1x บวกแกมมา0เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น factor ตัวข้างล่าง qx นะครับมันก็จะเป็น ส่วนที่มีเลขชี้ มี x มี linear term นะครับอาจจะมีกำลัง m1 นะหรือว่า quadratic term นะครับ อาจจะซ้ำก็ได้นะครับอันนี้อาจจะเป็น n1 นะซ้ำก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการแยก เศษส่วนย่อยตัวนี้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆกันแล้วกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเรามี ตัวที่อยู่ในรูปของ 2x บวก1ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ1เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดีกรีของตัวเศษน้อยกว่าดีกรีของตัวส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถแยกได้ทีนี้แยกได้ แยกตัวส่วนนะครับก็แยกเป็น x ลบ1คูณกับ x บวก1นะครับตัวข้างบนก็เป็น 2x บวก1สิ่งที่เราจะต้องการทำก็คือแยกเศษส่วนย่อยออกมานะครับแยกเศษส่วนย่อยตัวนี้ออกมานะครับมันก็จะอยู่รูปของ a นะครับส่วนด้วย x ลบ1บวกกับ b ส่วนด้วย x บวก1นะครับ ทำไมเรารู้ว่ามันสามารถแยกแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำพีชคณิตกลับ ที่ตัวนี้นะมันก็จะกลายเป็นคูณไขว้นะครับ ก็กลายเป็น a คูณ x บวก1นะครับ แล้วก็บวกกับ b คูณด้วย x ลบ1ครับแล้วก็ส่วนด้วย x ลบ1คูณ x บวก1อันนี้ก็คือหาคอรนอคูณไขว้ธรรมดานะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัวเศษนะครับมันก็จะกลายเป็น ax บวก a นะครับแล้วก็บวกกับ bx ลบ b นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี a บวก bx นะดึง ax บวก bx ดึง x ออกมาแล้วก็บวกกับ a ลบ b นั้นตัวมันก็จะมีฟอร์มที่จะเป็นตัวเศษนี่คือตัวเศษถูกไหมครับ match กับตัวนี้ นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า ถ้าเราแยกเศษส่วนย่อยนะครับเราก็สามารถหา constant a กับ b ถ้าเราจะแยกเศษส่วนย่อยก็ต้องหา a กับ b ซึ่งสอดคล้องกับตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมี a บวก b เท่ากับอะไรครับเท่ากับ 2 แล้วก็ a ลบ b เท่ากับ 1 ก็แก้ออกมาได้ และการที่เราแยกเศษส่วนย่อยมันดียังไงพอมันแตกเป็นเศษส่วนอย่างนี้แล้วนะครับเป็นผลบวก integrate ของผลบวกก็จะเป็นผลบวกของ integrate ถูกไหมครับแล้วก็เราอาจจะ integrate พวก 1 ส่วน x ลบ1เนี่ยเราทำได้ นะครับเพราะว่าเรามีสูตร integrate 1ส่วน u du มันเท่ากับ log ขนาดของ u บวก c นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวแปร dx เป็น x dx ลบ1แล้วก็ตอบติด log ของค่าสมบูรณ์ x ลบ1ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็โอเคนะครับหรือแม้กระทั่งตัวที่ มี เลข ตัวส่วนมันมีกำลังที่มันซ้ำกันนะครับ อย่างเช่นเป็น 2x บวก1นะครับส่วนด้วย x ลบ1ยกกำลัง 2 เป็นต้น นะซึ่งก็คือมันมี factor ที่ ซ้ำกันก็คือ x ลบ1กับ x ลบ1นะครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับถ้าเราจะ พยายามทำนะครับก็คือเราอาจจะเขียนในรูปของ แยกออกมาข้างล่างเป็น x ลบ1นะครับแยกมาแล้วก็อันนี้บวกกับส่วนด้วย x ลบ1ยกกำลัง2นะครับแล้วก็แตกเป็น a แล้วก็บวก b อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วนะครับ ตัวเศษส่วนที่มันทั่วไปมากที่สุดเวลากำลังข้างล่างเป็นกำลัง2นะครับอย่างเช่น x กับ ax กำลัง2บวก bx บวก c นะครับ ตัวเศษที่ดีกรีน้อยกว่ามันก็อยู่ในรูปของ cx บวก d เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเศษส่วนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเราอาจจะคิดว่ามันอยู่ในรูปของ ax บวก bx บวก c นะครับแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรา เอาแค่ค่าคงตัวเป็น b เฉยๆนะครับมันออกมาตัวเศษก็ยังเป็นพหุนามดีกรี1ได้อยู่นะครับอย่างเช่นถ้าผมทำออกมาก็คูณไขว้ก็ข้างบนก็เป็น a คูณ x ลบ1นะครับส่วน x ลบ1นะครับแล้วก็บวกกับ b ส่วน x ลบ1กำลัง2นะครับอันนี้กำลัง2เหมือนกันนะครับบวกกันก็กลายเป็น ax ลบ a แล้วก็บวก b นะครับเพราะฉะนั้น x ลบ1กำลัง2ก็จะเห็นว่ามัน match กัน นะครับมันยัง match กันยังโอเคอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำได้นะครับถ้าเกิด degree ซ้ำก็จะทำ มีเทอมที่มันซ้ำกันนะครับก็จะทำเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงว่าในกรณีของ อย่างเช่นถ้าเกิดผมมี 3x กำลัง2บวก x ลบ1นะครับแล้วก็ส่วนด้วย x บวก1คูณกับ x กำลัง2บวก x บวก1นะครับถ้าเราดู บวก4ก็ได้นะครับ ไอ้เทอมนี้มันแยก factor ต่อไม่ได้นะครับก็ได้เป็นตัวนี้แล้วเวลาวิธีการเขียนนะครับมันก็ควรจะต้องเป็น a ส่วนด้วย x บวก1แล้วก็บวกกับ ตัวส่วนก็คือแยก2ตัวนี้ออกมาแยกออกจากกัน แต่ตัวนี้ต้องระวังนะครับข้างบนต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นเนื่องจากอันนี้มันกำลัง2มันข้างบน รูปทั่วไปมากที่สุดที่ดีกรีน้อยกว่าก็ต้องเป็นกำลัง1ก็ต้องเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะคูณไขว้ออกมาแล้วมันยังเป็น กำลัง2อยู่นะครับซึ่งก็ตัวนี้คูณไขว้ก็กลายเป็น a x กำลัง2บวก x บวก4นะครับแล้วก็บวกกับ bx บวก c นะครับแล้วก็คูณ x บวก1จะเห็นว่าตัวเศษก็จะอยู่ในรูปของกำลัง2ซึ่ง match กับทางซ้าย นะครับซึ่ง match กับทางซ้ายนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับเพราะบางทีเราอาจจะ ทำ เขียนเป็น x บวก1แล้วเราเผลอนะครับเขียนให้อยู่ในรูปของ แยกเป็น a ส่วน x บวก1แยก2ตัวนี้ออกจากกันแล้วก็บวกกับเขียนเป็น b ส่วน x กำลัง2บวก x บวก4นะครับถ้าเกิดเราเขียนแค่นี้นะครับสิ่งที่ได้อะสมมุติเราได้ออกมาเป็น a x กำลัง2บวก x บวก4นะครับแล้วก็บวกกับ bx บวก b นะครับส่วนด้วยตัวนี้ นะครับก็จะเห็นว่า ตัวเศษมันเป็นกำลังสองอยู่ ถึงแม้ว่าจะโอเคนะครับแต่ว่าตัวแปรที่มีให้เล่นถ้าเราจะดูตัวนี้ตัวแปรที่มีให้เล่นมีถึง3ตัว นะครับ1 2 3นะครับแต่ว่าตัวแปรฝั่งนี้เหลือแค่2ตัวพอตัวแปรเหลือแค่2ตัวเนี่ยมันอาจจะ จำกัดเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามี3เรามี3ตัวแปรถูกไหมครับเรามี3 coefficient นะครับมี3สัมประสิทธิ์3 1ลบ1ถ้าเกิดเราจะแก้ตัวนี้ถ้าเกิดผมเขียนออกมานะครับจัดรูป สัมประสิทธิ์ก็เป็น ax กำลัง2นะครับบวกกับสัมประสิทธิ์ของ x ตัวนี้ก็กลายเป็น a บวก bx นะครับแล้วก็บวกกับ ตัวนี้ก็กลายเป็น ca บวก b นะครับจะเห็นว่า ถ้าเราเทียบสัมประสิทธิ์เราก็จะได้ a เป็น3แล้วก็ a บวก b เป็น1นะครับ a บวก b เป็น1แล้วก็ ca บวก b เป็นลบ1นะครับซึ่ง a เป็น3พอ a เป็น3นะครับ a เป็น3 b ก็ได้ลบ2แต่พอเราได้แล้วว่า a เป็น3กับ b เป็นลบ2ถ้าเราแทนกลับมันต้องสอดคล้องอันนี้ด้วยถ้า a เป็น3ก็4 3 12แล้ว b เป็นลบ2ก็เป็นลบ2ก็ได้10แต่10ไม่เท่ากับลบ1ถูกไหมครับมันเหมือนกับว่า ทางขวามือเนี่ยมีตัวแปรให้เล่น แค่ 2 ตัวแปรนะครับในขณะที่มันมีสมการ 3 สมการที่สอดคล้อง นะก็เงื่อนไขของตัวแปรก็ไม่พอนะครับตัวแปรน้อยไป ในขณะที่ตัวนี้ถ้าเราทำออกมาจะเห็นว่ามันก็จะมีตัวแปรให้เล่น 3 ตัวแปรนะครับแล้วก็มีสมการ 3 สมการ ซึ่งก็จะออกมาด้วยค่า a b c ที่สอดคล้องนะครับเพราะฉะนั้นระวังนะครับในการที่แยก factor ออกมาแยกเศษส่วนย่อยเนี่ยนะครับถ้ามีตัวข้างล่างเป็น x กำลัง2บวก x บวก4นะตัวข้างบนต้องเป็นเศษส่วนดีกรีที่น้อยกว่า1นะครับเสมอนะซึ่งในกรณีก็กลายเป็น bx บวก c นั่นเอง นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีของรากที่มันซ้ำกัน นะไอ้ตัวนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็น bx บวก c นะครับเขียนเป็น b เฉยๆก็ได้ นะครับโอเคนะครับส่วนในกรณีที่ราก มันซ้ำกันหลายตัวก็ทำลดหลั่นกันไปนะครับอย่างเช่น 5 8x กำลัง3บวก1นะครับส่วนด้วย x ลบ4ยกกำลัง4เป็นต้น ตัวนี้เราก็แยกเป็น a ส่วน x ลบ4บวกกับ b นะครับส่วนด้วย x ลบ4กำลัง2นะครับบวกกับ c ส่วนด้วย x ลบ4กำลัง3นะครับบวกกับ d ส่วนด้วย x ลบ4กำลัง4นะครับจริงๆแล้วเวลามันมีกำลัง3ใช่ไหมตัวนี้กำลัง4กำลัง3เนี่ยมันก็อาจจะมี 4x กำลัง2บวก x บวก1จะเห็นว่ามีสัมประสิทธิ์ที่ให้เทียบได้นะครับอยู่4ตัว นะอันนี้เราก็มีตัวแปรอยู่4ตัวแปรเพราะฉะนั้นมันจะ match กัน นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็โอเคนะการนี้ก็เหมือนกันนะครับมีสัมประสิทธิ์ให้เทียบ3ตัวมีตัวแปร1 2 3 match กันนะครับมันก็ สมในกันนะครับเพราะฉะนั้นโอเคในขณะที่ตัวนี้เห็นไหมครับเราทำไปแล้วนะครับมีสัมประสิทธิ์1 2 3แต่ว่ามีสัมประสิทธิ์3ตัวก็ต้องมี3สมการแต่เรามีตัวแปรให้เล่นแค่2ตัวแปรนะเพราะฉะนั้นเรา การที่ตั้งเขียนในรูปนี้ ยังไม่ถูกต้องนะครับอยู่ในฟอร์มที่ไม่ถูกต้องนะอันนี้ก็คือเทคนิคการ แยกเศษส่วนย่อยนะครับก็มันก็เหลือในพอเราแยกเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเหลือในกรณีที่ไอ้ integrate ตัวเหล่านี้จะทำยังไงนะครับ integrate ถ้าเราแยกมันอย่างนี้แล้วไอ้ integrate พวกเนี้ยแต่ละตัวนะครับมันก็ ไม่ยากที่จะทำอันนี้ใช้ log ได้อันนี้ก็เปลี่ยนตัวแปรได้เพราะเรารู้ว่า integrate เศษ1ส่วน u กำลัง2คืออะไรอันนี้ก็รู้ integrate เศษ1ส่วน u กำลัง3คืออะไรอันนี้ก็รู้ integrate 1ส่วน u กำลัง4คืออะไร นะครับแต่ตัวที่มันอาจจะยากหน่อยก็คือตัว พวกเนี้ย นะครับตัวพวกที่อยู่ในรูปของ integrate นะครับ bx บวก c นะครับส่วนด้วย ax กำลัง2บวก bx บวก c เนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยเราจะ integrate ยังไง นะครับก็ต้องเป็นตัวที่เราต้องมา พิจารณากันนะครับก็ ไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถทำโดยใช้ กำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ในกรณีที่เป็น ตัวอย่าง นะครับให้เห็นแล้วกันนะครับว่ามันจะ integrate ออกมาอย่างไรนะครับลองมาดู อย่างเช่น integrate ตัวนี้นะครับ integrate x บวก8นะครับส่วนด้วย x กำลัง2บวก 6x บวก13นะครับอย่าลืมนะครับในการแยกเศษส่วนย่อยไอ้ตัวนี้ต้องแยก factor ไม่ได้นะครับการที่จะเช็คว่ามันแยก factor ไม่ได้นะครับ ก็คือดู b กำลัง2ลบ 4ac นะต้องน้อยกว่า0นะครับซึ่งในกรณีก็ b กำลัง2คือ ax กำลัง2นะครับที่เราเคยเรียนมาบวก bx บวก c นะมันแยก factor เป็นจำนวนจริง เป็นพหุนามจำนวนจริง 2 ตัวคูณกันไม่ได้นะครับถ้า b กำลัง2ลบ 4ac น้อยกว่า0นะเพราะว่าสูตรมันก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac นะครับส่วน 2a นะถ้าตัวข้างใน square root มันติดลบมันก็เป็นคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ นะในกรณีนี้ก็ b กำลัง2ลบ 4ac ก็เป็น ถ้าเราเช็คนะครับก็เป็น 36ลบ4คูณ1คูณ13นะครับซึ่งน้อยกว่า0แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวข้างเศษ แยก factor ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น x ส่วน8ส่วน x กำลัง2บวก 6x บวก13เนี่ยเป็น พหุเป็นจำนวนตรรกยะที่แยกเศษส่วนย่อยไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะ integrate ตัวนี้นะวิธีการ integrate ตัวนี้นะครับก็คือเทคนิคก็คือทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับเราก็จะพยายามทำ ตัว x กำลังสองบวก 6x บวก13เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับมันก็คือ x กำลังสองบวก 6x เอา 2 ไปหาร 6 ได้ 3 นะครับก็กลายเป็นบวก 9 3กำลังสองเป็น 9 นะครับก็ยังไม่ถึงก็บวกอีก 4 นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็กลายเป็น x บวก 3 ทั้งหมดกำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้น integrate ตัวนี้กลายเป็น integrate x บวก8นะครับส่วนด้วย x บวก 3 ทั้งหมดกำลังสองนะครับแล้วก็บวก 4 dx นะครับ ก็ได้ออกมานะครับซึ่ง ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนตัวแปรได้นะครับเปลี่ยนตัวแปรได้ก็คือ เรามีสูตรพวก integrate u กำลังสองบวก a กำลังสองนะครับมันจะอยู่ในรูปของ arc tan นะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนตัวแปรนะครับให้ตัวเนี้ยให้เป็น u ไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้ u เท่ากับ x บวก3นะครับ เราก็จะได้ว่าตัวนี้ก็ integrate นะ x บวก8ก็จะกลายเป็น u บวก5ถูกไหมครับไอ้ตัวนี้ก็ x บวก3กำลัง2ก็กลายเป็น u กำลัง2ก็บวก4แล้วก็ du เสร็จแล้วก็หาร ทิ้งนะครับเอาหารตัวนี้กับตัวนี้ก็กลายเป็น u บวก u กำลัง2บวก4นะครับแล้วก็บวกกับ integrate นะครับ5ส่วน u กำลัง2บวก4นะครับ du นะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ integrate แต่ละตัวไอ้ตัวนี้ก็ตอบในรูปของ arc tangent ได้ ครอบ arc tan นะครับพอ integrate 1ส่วน x กำลัง2บวก1นะครับ dx ได้ arc tan x นะครับบวก c นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจัดการกับตัวนี้ได้เปลี่ยนตัวแปรได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ ใช้เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรที่เราเรียนไปครึ่งเทอมแรกแล้วนะครับ ก็คือ integrate u du นะครับก็เขียน เป็น เรารู้ว่า d เราต้องการให้เป็น u กำลัง2บวก4นะครับก็กลายเป็น diff u กำลัง2บวก4แต่ diff u กำลัง2บวก4เนี่ยมันได้ 2u นะครับ 2u du นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องหารทิ้งด้วย2นะครับแล้วก็เอา u เข้าไปข้างในได้ แล้วก็เหลือเศษ1ส่วน u กำลัง2บวก4นะครับก็จะมีเอา1 1ส่วน2ดึงออกมา แล้วก็เหลือ integrate 1ส่วน u กำลัง2บวก4แล้วก็ du กำลัง2บวก4นะครับก็จะกลายเป็น arctan ของ u ไม่ใช่ arctan นะครับ อันนี้คือ integrate 1ส่วน x dx ก็กลายเป็น log 1 2 log ของขนาดของ u กำลัง2บวก4ตัวนี้เป็นบวกเสมออาจจะไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ก็ได้ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอแยกเศษส่วนย่อยออกมามันมีเทอมเนี้ยนะสิ่งที่เราทำต่อคือใช้ เทคนิคการ ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับแล้วก็ แยกเป็นตัวนี้ออกมานะครับแยกเป็น 2 ส่วนแล้วก็ใช้เปลี่ยนตัวแปรนะแล้วก็ใช้ arctangent ได้นะครับขึ้นอยู่กับตัวส่วนนะครับตัวนี้ว่า จะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็พวกเราลองทำดูนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับในการที่เรา แยกเศษส่วนย่อยนะครับ สรุปก็คือนะสรุปก็คือ ถ้าเรามี integrate นะครับ px ส่วน qx นะครับแล้วก็ต้องแยกเศษส่วนย่อยนะครับแยกเศษส่วนย่อยขั้นแยกเศษส่วนย่อย ขั้นแรกก็คือหารยาวก่อน นะต่อมานะครับก็แยกเศษส่วนย่อย แยกเศษส่วนย่อยให้แต่ละเทอมนะครับอยู่ในฟอร์มที่ แยกต่อไม่ได้แล้ว นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเรา มีนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามี พจน์ เป็นพหุนาม อะไรก็ได้นะครับสมมุติเป็น x กำลัง3บวก x บวก7ตัวส่วนข้างล่างเป็น x บวก1 x ลบ4กำลัง3นะครับ x กำลัง2บวก 4x บวก7นะครับ x กำลัง2ลบ1เป็นต้นนะครับถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับเวลาเราแยกนะครับไอ้ตัวส่วนข้างล่างนะก็ดูว่าตัวไหนแยก factor ไม่ได้บ้าง ไอ้ตัวนี้แยกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าถ้า b กำลัง2ลบ4 ac มันน้อยกว่า0นะครับ4 4 16 7 4 28นะครับบวก4มันต้อง x กำลัง2บวก4 x บวก4ถึงจะเป็นกำลัง2สมบูรณ์แต่นี่บวก7เกินมา อันนี้แยกไม่ได้นะครับแต่ว่า x กำลัง2ลบ1ตัวนี้ แยกได้นะครับถ้าแยกได้ก็ต้องแยกออกมาเป็น x ลบ1 x บวก1นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเทอม x บวก1ก็กลายเป็น 2 ตัวละเพราะฉะนั้นตัวส่วนก็จะจัดใหม่ก็จะกลายเป็น x บวก1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็มี x ลบ1แล้วก็มี x ลบ4กำลัง3นะครับแล้วก็เหลือ x กำลัง2บวก 4x บวก7ซึ่งตัวนี้แยกไม่ได้แล้วนะครับตัวเศษก็เป็น x กำลัง3บวก x บวก7นะเพราะฉะนั้นวิธีการแยกตัวนี้นะครับก็ พออยู่ในฟอร์ม แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เราไม่ต้องหารยาวนะครับ เพราะว่าข้างบนเป็นกำลัง 3 น้อยกว่าข้างล่าง ซึ่งเป็นกำลัง 2 3 4 5 6 7 8 นะครับมันตัวนี้ก็แยกเศษส่วนย่อยนะครับ วิธีการเขียนก็คือเราก็ต้องเขียนให้มันเท่ากับนะครับ เท่ากับ เอาดูกำลัง 1 ก่อนนั่นก็กลายเป็น a ส่วน x ลบ1เป็น a ส่วน x ลบ1อันนี้กำลัง1นะครับ ต่อมากำลัง 2 ก็เป็นบวกกับ b นะครับส่วน x บวก1แล้วก็มันเป็นกำลัง2ใช่ไหมก็มี 2 เทอมแล้วก็บวก c x บวก1กำลัง2นะครับแล้วก็กำลัง 3 ตัวนี้มีกำลัง 3 ก็กลายเป็นบวก d ส่วนด้วย x ลบ4บวก a b c d e x ลบ4กำลัง2นะครับแล้วก็บวก f x ลบ4กำลัง3ถูกไหมครับครบแล้วนะแล้วก็บวกกับนะครับไอ้ตัวนี้ก็อยู่รูปของ a b c d e f g แล้วก็ h นะครับ g x บวก h นะครับแล้วก็ส่วนด้วย x กำลัง2นะครับ บวกกับ 4x แล้วก็บวก7นะตัวนี้แยก factor ไม่ได้นะครับก็ตัวเศษก็เลยอยู่ในรูปนี้นะซึ่งก็จะเห็นว่า ตัวแปรที่เราต้อง solve ก็มี a b c d e f g h นะครับก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 ตัวแปรนะครับ8ตัวแปรก็ข้างล่างนะครับ possibility นะอย่างเช่น8ตัวแปรก็แสดงว่าข้างล่างมันเป็นกำลัง 1 2 3 4 5 6นะครับ7 8นะครับ ก็มี8ตัวนะครับ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็มีข้างล่างก็มี8นะครับเพราะว่า ข้างล่าง degree 8นะข้างบนเป็นได้มากสุดนะครับก็คือ degree 7เพราะเราทำให้ degree เศษน้อยกว่า degree ส่วนนะครับเป็น degree 7 degree 7ก็อาจจะเป็นในรูปของ a 7 x กำลัง7บวก a 6 x กำลัง6บวกกับ a 1 x บวกกับ a 0นะครับเพราะ possibility ของสัมประสิทธิ์มีได้ทั้งหมด 8 ตัว นะครับก็สอดคล้องกับตัวแปรที่เรามี 8 ตัวแปรนะครับก็น่าจะหาแก้หา a b c d e f g h ได้ นะครับแต่ว่าในกรณีนี้ก็คือมีแค่สัมประสิทธิ์มีแค่ 3 ตัว ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีตัวแปร นะครับเยอะกว่าตัวสมการนะครับเดี๋ยวเราก็หาได้นะครับบางตัวอาจจะเป็น0ไปนะครับนะก็โอเคนะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวแปรมัน นะครับ เยอะกว่าสมการโอเคแต่ถ้าตัวแปรน้อยกว่าสมการมันอาจจะเกิดข้อขัดแย้งได้สมการระบบสมการอาจจะไม่ consistent นะครับ ไม่สอดคล้องกัน นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการ ง่ายๆนะครับเกี่ยวกับการแยกเศษส่วนย่อยนะครับนักเรียนก็จำรูปแบบนี้ไปเดี๋ยววิดีโอคลิปหน้านะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างต่างๆกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้